สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทักทายสวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่ ชื่นชอบนกเขาใหญ่ และก็นก ตำรานกมงคลนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มา พูดคุยมาแนะนำตัวนะครับ ว่านกเขาใหญ่ในตำรา โดยป่องนกเขาใหญ่ สายสืบนกตำราเป็นใคร ทำไม หน้าตายัง เด็กอยู่นะครับ หรือว่ายังรุ่นใหม่ ใช้คำว่าตำราได้ยังไงอะไรอย่างนี้ผมก็จะมา อธิบาย เกี่ยวกับตัวผมนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการแบ่งนกนะครับ คือจะเข้า เรื่องแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมก็เป็นคน อุบลอายุ 34 ย่าง 35 นะครับผม ก็มีพื้นฐานชอบนกเขา นะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่ น่าจะ จำความได้ครับ คือพ่อก็ชอบนกเขา จำความได้ก็มีกรงอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็ชอบ ทีนี้นกเขานะครับ มันมี การละเล่น นกต่อ นกเสียง นะครับ คนเล่นก็จะสรรหานะครับ ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงนกเขาแล้วจะ เลี้ยงได้ทุกตัว เราก็ต้อง เลือกเอาตัวที่เด่น ที่ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคนที่เล่นมาก่อนนะครับ เขาเล่นยังไงนะ ผมก็ได้ เข้าไปดูรายละเอียด ก็จะมีนก ที่มันหายากที่เซียนเล่นกันนะครับ ทีนี้ผมก็เสาะหานะครับ ก็คือต่อด้วยประสบการณ์จริงนะครับ ทีนี้ผมก็เล่นมา จนวันหนึ่งนะครับ ก็ มาพบกับ โลก ยุคใหม่นะครับ สมัยใหม่ ก็มีการถ่ายภาพอัดเสียงถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ได้บันทึก แชร์ประสบการณ์ ไปกับช่องทาง YouTube เพจ Facebook นะครับ อันนี้ผมก็ ลงไว้จากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ต่อมา ที่เล่นนกมานะครับ ถ้า จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องตำรานะครับ แต่เป็นคนชอบนกตำรานกมงคลนกที่ เซียนเก่าๆเขา เสาะหานำมาเลี้ยงนะครับ ทีนี้ผมก็เอาประสบการณ์ที่ผมต่อได้คล้ายคลึงนะครับ คล้ายคลึงนกมงคลนกที่เล่าขานกันมานานครับ ก็ เอามา แชร์ประสบการณ์ให้กับ ทุกคนว่า มีอยู่จริงครับ อย่างคูอาง อย่างหมกซับ สามกุกเลียวตัน หรือว่าที่หลายๆอย่าง ที่เป็นนก มงคลนกหายากนกแปลกครับ ผมก็ได้ไปต่อ พบเจอมาก็มาลง ไว้เพื่อ ที่จะ เป็นแนวทางนะครับให้กับ คนรุ่นหลังๆนะครับ ได้ ศึกษาได้เข้ามาดูเพื่อเป็นแนวทาง ไป สรรหานะครับ หรือว่าไปเล่น นะครับว่า นี่ตามที่ คำเขาเล่าลือมานะครับผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราพูดถึง มีอยู่จริงคล้ายจริงครับคล้ายที่เล่าขานกันมานะครับเรื่องนกนะครับ อันนี้คือเรื่องนกเขาใหญ่นะครับผม แค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ค่อย รู้เรื่อง กับตำรานะครับที่ ว่าให้ คุณลักษณะในด้านไหนนะครับแต่ผม ชอบในเรื่องนกตำรานะครับที่จะ สรรหามาเลี้ยงนะครับ แค่นั้นครับส่วนเรื่องที่ ผมไปต่อมาได้นะครับ หลายคนมาถามซื้อนะครับถามซื้อ ผมต่อมา ด้วยวัยที่ผมทำงานนะครับ จำกัด ที่เลี้ยงบริเวณอะไรเงี้ยผมก็ไม่สามารถเลี้ยงได้ทุกตัวนะครับ ผมก็เอาคัดที่ มีคุณลักษณะดี เลี้ยงแล้วก็เอามาแชร์แบ่ง ปันให้ พี่น้องได้รับชมนะครับ หากชอบนะครับผมก็แบ่งนะครับ แต่ถ้ามัน เยอะเกินไม่มีใครเอาอะไรเงี้ยผมก็ถ้าเยอะไปก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปครับหรือไม่ก็ให้คนไปเลี้ยง แต่ถ้านกดีๆนะครับทำไม แบ่งแพงจัง อันนี้ก็คือแบ่งไปตาม ยังไง คือนกมันหายากนะครับ เราจะต้องให้คุณค่าเขานะครับ ให้ฟรีก็มีครับ อย่างเงี้ยนกบางแพงที่คุยถูกคอก็ให้ไปเลี้ยงเฉยๆกันก็มีนะครับ นี่ครับก็ ทุกตัวนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับ หรือว่าที่เข้าไปดูย้อนหลังนะครับ ผมจะไม่ พูดถึงนะครับ คุณให้คุณให้โทษนะครับ ผมจะลงให้เฉพาะว่า เป็นนกหายากนกมงคลนะครับ ส่วนคุณโทษ ยังไง ผมในประสบการณ์ของผมนะครับ มันขึ้นอยู่กับ เจ้าของครับว่าจะถูกโฉลก หรือว่า ไม่ถูกโฉลก ให้คุณให้โทษแบบไหนนะครับ ถ้าเราคิดดีนะครับ มันก็จะดีครับ เพราะว่าชีวิตเราต้อง เดินด้วย ลำแข้งของเรานะครับ ส่วนนกนี่เป็นแค่ความชอบความเชื่อนะครับ ในด้านนก นะครับ เราจะ เอามา ปะปนกันไม่ได้นะครับ บางคนบอกว่าให้คุณด้าน เรียกด้านโชคด้านลาภอันนี้ ผมก็เป็นความเชื่อของ ส่วนบุคคลนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ เลี้ยง ด้วยความรักความชอบครับ ชีวิตจริงก็ยังคงต้องดิ้นรนทำงาน นะครับ ว่างก็ค่อยไปเล่น นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือ ทุกอย่างที่เล่ามานะครับ จะเล่าจากประสบการณ์จริง ที่มาลง ช่องที่ใช้ ช่องเพจ นกในตำราก็คือความชอบนะครับ ไม่ได้มีวิชาหรือว่า พื้นฐาน ในสรรพคุณหรือคุณลักษณะ ใดๆที่มัน บอกได้ทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่า เรา หาจากประสบการณ์จริงต่อมาได้ก็จะเอามาลงเพื่อเป็นแนวทาง ศึกษา ช่วยกัน วิเคราะห์ศึกษานะครับว่า เคยมีแบบนี้ เคยอาจารย์ท่านไหนเคย เลี้ยงแบบนี้แล้วให้คุณแบบนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ มาบอกต่อได้ว่านก หลิวตันนะผมเลี้ยงแล้ว มีโชคมีลาภ บางคนก็หลิวตันนะผมทำนกต่อหมาน คุณมันจะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ นกกับตัวเรานะครับ จะถูกโฉลกกันไหม บางทีชอบสามกุก เลี้ยงสามกุกไม่ขึ้น ที่นก เลือกเจ้าเลือกนายอย่างนี้ครับ ผมก็เคยเจอนะครับ คืออยู่กับเราไม่ขึ้นเลย พอให้คนอื่นไปก็ เก่งครับ ก็อันนั้นก็เป็นนกของเขาครับ ไม่ใช่นกเราครับ นกเขา ก็จะมาพูด แนะนำตัวเบื้องต้นก่อนแค่นี้นะครับ อาจจะยัง ไม่มีประสบการณ์มากมายนะครับวันนี้ แต่ว่าผมจะ ลง และก็ทำไปเรื่อยๆครับ วันข้างหน้าผมก็อาจจะแก่ อาจจะ ย้อนมาดู อาจจะประสบการณ์มากกว่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็ ถ้าคลิปของผมหรือว่าช่องของผมนะครับ มีประโยชน์ นะครับ ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแนวทางให้กับ คนรุ่นหลัง ได้ มาชมมาดู เพื่อเป็นแนวทางในการเล่นนะครับ เล่นนกครับ เพราะว่าทุกอย่างครับ สัตว์เลี้ยงความชอบ แต่ละชนิดมันต้องมีความโดดเด่น กับอย่างไม่ว่าจะเป็นไก่เป็น หมูหมาอะไรก็ตามครับ จุดพิเศษของแต่ละชนิดต้องมีครับ นกเขาก็เช่นกันครับ ไม่ใช่ว่ามันขัน เขาขันเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเราเลี้ยงเราเล่นเราชอบ เราก็จะหาความเป็นพิเศษของมัน อันนี้คือประเด็นจุด ยังไงอะ ประเด็นที่ จุดโฟกัสในการเลี้ยงนะครับ ในการเล่นนะ ของนกเขาใหญ่เลี้ยงต่อ เลี้ยงไว้ ฟัง เลี้ยงไว้แข่งขัน เลี้ยงไว้ ให้คงอยู่ กับ บ้านกับเรือนที่เราเคยพบเคยเจอมา นี่ครับ เวลา คนรุ่นหลังๆมาถามนะครับ เราก็จะ เขาชอบนะเขามาถามเขาชอบ ก็จะมี ช่อง ของผมนะครับ ที่ จะพอจะแนะนำให้ลูกหลานถ้าเป็น ประโยชน์ ในวันข้างหน้าก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ให้กำลังใจ กับคลิป ต่อไปของผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรครับ แค่คนชอบนก และก็มองเห็นว่าช่องทางที่จะ จะบอกต่อประสบการณ์ ได้ก็มีแต่ช่องทาง นี้แหละครับ คือก็อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอ ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใน คลิปหน้านะครับอาจจะไปต่อนกหรืออาจจะ ลงนกที่หายากให้ดูนะครับถ้าหาได้ ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ